สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเจ้าแอปเปิล นี่ นี่หามาให้สองสายพันธุ์ คือสีชมพู เป็นแอปเปิลสีชมพูกับแอปเปิลสีเขียว ที่จริงมีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ แอปเปิลเนี่ย แอปเปิลแดง แอปเปิล โอ้โห ที่จริงมีสีเหลืองด้วยนะ แต่ก็หายากค่ะ อืม แต่นี่นี่เอามาโชว์ นี่ลูกใหญ่เชียว อันนี้แอปเปิลเขียว ทุกๆสายพันธุ์เนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คือประโยชน์ของแอปเปิลนั่นแหละ แตกต่างกันแบบสายพันธุ์นี้เพิ่มอันนี้นิด อันนี้หน่อย เดี๋ยวหมอพูดให้ฟัง แอปเปิลนี่มันเป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะ แต่ก่อนเนี่ยถิ่นเดิมเนี่ยมันอยู่ที่อิหร่านนู่น แล้วมันก็ปลูกกระจายไปทั่วยุโรป ปลูกกระจายได้ตอนนี้ขายได้ทั่วโลกแล้วค่ะ ในเมืองไทยเขาปลูกได้ พวกหนาวๆ ทางเชียงรายเชียงใหม่อะไรก็ปลูกกันได้ค่อนข้างเยอะเลย อากาศหนาวๆนะคะ ชอบ ชอบ ชอบอากาศหนาวอะ แอปเปิลจะขึ้นดีนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์มาก แต่ละสายพันธุ์ก็มีประโยชน์ในแต่ละอย่าง แต่ก็คือมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ แต่มันอาจจะข้อเด่นต่างๆกัน เช่นสายพันธุ์ที่มันมีสีแดงๆ สีชมพูชมพู พวกนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แต่แอปเปิลเขียวเนี่ยจะไม่ค่อยหวานค่ะ จะค่อนข้างจะอมเปรี้ยว จะวิตามินซีสูง ไฟเบอร์ก็สูง น้ำตาลก็ต่ำ เพราะมัน มัน มันไม่ค่อยหวานไง วิตามินซีมันก็สูง งั้นเอามาทานเนี่ยก็จะแบบอมเปรี้ยวๆอ่ะ อ่า แคลอรี่ต่ำมาก เป็นแอปเปิลชนิดที่แคลอรี่ต่ำที่สุด คือไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ แต่แอปเปิลแต่ละจุดๆก็คือมีวิตามินเกลือแร่อะไรทุกอย่างพอๆกันแหละ แต่มีอันนี้เด่นกว่าอันนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เคยได้ยินคำพูดที่ว่ากินแอปเปิลแล้วไม่เป็นโรคห่างไกลหมอไหม แอปเปิลวันละลูก อืม เพราะมันมีประโยชน์ค่ะ แอปเปิลมีประโยชน์เยอะ ถ้าที่จะให้หมอพูดสรุปสรุปให้ฟังนะ ที่หามาให้นี่ก็มีประโยชน์ถึงประมาณเกือบเก้าข้อ ข้อแรกเลยนะ คือถ้าใครจะลดน้ำหนักเนี่ย ไม่คิดถึงแอปเปิลไม่ได้เลย เขาเรียกว่าเป็นผลไม้แห่งการลดน้ำหนักเลย เพราะว่าหนึ่งลูกของมันเนี่ยนะคะ แคลอรี่ไม่มาก สักประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ แคลอรี่ อ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ แปดสิบ แคลอรี่ แล้วก็ไฟเบอร์สูงมาก อิ่ม อยู่ท้อง กินแล้วจะลดความอยากอาหาร กินแล้วแบบ อ่ะ พอแล้ว ช่วงนี้ฉันกินแอปเปิลแล้วค่อยกว่าจะหิวอีกที อ่ะ แล้วก็แบบแคลอรี่ต่ำไง ไฟเบอร์สูงนะคะ นี่คือเป็นอาหารของคนที่อยากลดน้ำหนักเลย ข้อที่สองก็คือไฟเบอร์ที่มันสูงเนี่ยค่ะ มันไปอะไรคะ เหมือนปรับสมดุลในลำไส้ เหมือนเป็นอาหารของแบคทีเรียดีๆในลำไส้ กระตุ้นการขับถ่าย ลดอาการพวกท้องผูก งั้นคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกกินแอปเปิลเลย ข้อที่สามคือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง อันเนี้ยเป็นกลุ่มฟลาโวนอยด์กลุ่มโพลีฟีนอล พอสารต้านอนุมูลอิสระก็คือลดความเสื่อมของเซลล์ ชะลอวัย ลดริ้วรอยต่างๆ แอปเปิลก็ช่วยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่คือมีวิตามินและเกลือแร่เยอะแยะ ไม่ใช่แค่มีที่หมอพูดไง มีตั้งแต่วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C อืมวิตามิน B นี่ B เยอะเลยค่ะ บี หนึ่ง บี สอง บี ห้า นี่คือแพนทาโทนิก อ่า บี เจ็ด ไบโอติน บี เก้า โฟลิก มีหมดในแอปเปิล นี่คือกลุ่มวิตามินนะ ส่วนกลุ่มพวกเกลือแร่ก็มีแคลเซียม แมกนีเซียม อะไรล่ะ สังกะสี โพแทสเซียม อันเนี้ยงั้นก็คือพอทานเข้าไปก็ได้วิตามินและเกลือแร่ในร่างกายด้วย ข้อที่ห้าคือเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทานแอปเปิลที่หมอบอกแล้ววิตามินซีสูง แอปเปิลเขียววิตามินซีสูงที่สุด อย่างเงี้ย อ่า มันก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ไข้หวัดต่างๆ น้อยลงค่ะ ข้อที่หกคือ กินแอปเปิลเนี่ยช่วยเรื่องโรคความดันโลหิตสูง ไขมันสูง เบาหวานได้ด้วยนะ เพราะไฟเบอร์ในแอปเปิลมันเป็นไฟเบอร์ชนิดที่ ละลายน้ำด้วย มันก็จะละลายน้ำลดการดูดซึมของ น้ำตาลในร่างกาย ลดการดูดซึมของไขมันในร่างกาย งั้นคนเป็นโรคเบาหวานทานแอปเปิลได้เลยค่ะ น้ำตาลในแอปเปิลเนี่ยเป็นน้ำตาลฟรุกโตสก็จริง แต่มันมาพร้อมไฟเบอร์ ไฟเบอร์ในแอปเปิลมันก็ทำให้ชะลอการดูดซึมของน้ำตาล น้ำตาลก็สูงในร่างกายอย่างช้าๆ ไม่สูงปรี๊ด เหมือนกับพวกเรากินครัวซองโดนัทคุกกี้ กินแอปเปิลไปน้ำตาลเข้ามาในร่างกายอย่างช้าๆ ใช้เป็นพลังงานทัน คือค่อยๆออกมา ค่อยๆออกมานะคะ งั้นก็คือคนเป็นเบาหวานสามารถทานแอปเปิลได้ ไขมันสูงทานแอปเปิลเลย ลดการดูดซึมของไขมัน ลดการดูดซับของไขมันเข้าร่างกายนะคะ นั่นก็จะดีขึ้น ต่อไปข้อที่เจ็ด ลดการอักเสบในร่างกาย เพราะว่ามีสาร antioxidant สูงที่หมอพูดไปแล้ว กลุ่มฟีโนลอล กลุ่มต่างๆ ฟลาโวนอยด์ต่างๆ พอลดการอักเสบในร่างกาย เขาบอกมีการศึกษาว่าพวกโรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ต่างๆ ดีขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่แปด สารพวก antioxidant สูงๆเนี่ยลดมะเร็งค่ะ ลดการเกิดมะเร็ง มะเร็งหลักๆ คือมะเร็งลำไส้ เพราะแอปเปิลมีไฟเบอร์กวาดทำความสะอาดกวาดลำไส้ไปเลย แต่มันมีสาร antioxidant ช่วยมะเร็งอื่นๆด้วย มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งอะไร เพราะมันมีสารต้านมะเร็งสูงข้างในตัวแอปเปิลนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า คือมันมีกรดอินทรีย์อยู่สองตัวที่เด่นๆในแอปเปิลเลย คือกรดมาลิก กรดมาลิกทำให้แอปเปิลมันรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ แต่มันจะเปรี้ยวคนละแบบกับกรด ซิตริกนะ กรดซิตริกที่มีในส้มในมะนาวจะเปรี้ยวแบบโอ๊ยเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจนบางครั้งขมอ่ะ แต่ในกรดมาลิกในแอปเปิลเนี่ย กรดมาลิกนี่มีมากที่สุดคือในแอปเปิล แต่มันก็มีในผลไม้อื่นด้วยนะ เช่นพวก เชอร์รี่ มะเขือเทศ มันจะเปรี้ยวอีกแบบนึงเนี่ย เปรี้ยวของกรดมาลิก กรดมาลิกข้อดีเนี่ยนะคะ มันจะช่วยในกระตุ้นในการบีบตัวของลำไส้ เอองั้นคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายกินแอปเปิลเลยค่ะ ไฟเบอร์ก็สูงแถมมีกรดมาลิกช่วยในการบีบตัวของลำไส้ แล้วมันมีกรดอินทรีย์สองตัวใช่ไหมเมื่อกี้ที่หมอพูดชื่อกรดมาลิก แล้วก็กรดทาทาริก กรดทาทาริกนี่ก็ช่วยบรรเทาอาการมวนท้อง อืดท้อง ท้องแบบ ระบบการย่อยอาหารไม่ดีเนี่ย กรดทาทาริกก็ช่วยนะคะ แล้วพวกกรดอินทรีย์สองตัวนี้มันจะลด พลาคคราบตามหินปูนต่างๆในฟัน งั้นคนกินแอปเปิลสม่ำเสมอวันละลูกวันละลูกในฟันจะไม่ค่อยมีหินปูนฟันจะดีด้วย เพราะกรดพวกนี้ค่ะมันไปทำลายพวกแบคทีเรียคราบจุลินทรีย์ต่างๆ ระบบการย่อยอาหารก็ดีนะคะ การที่ที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ย นี่คือประโยชน์ของแอปเปิลเลยนะ ว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ งั้นเราแบบระหว่างมื้อหิวจังเลย อยากหา snack ทานแอปเปิลค่ะ ไม่ต้องไปคุกกี้โดนัท กินแอปเปิลมาลูกหนึ่งโอ้โหอิ่มอยู่ท้องดีด้วย เป็นผลไม้ที่หาง่าย สะดวกอ่ะ ปัจจุบันนี้มีทำซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมด สะดวกหาง่ายราคาไม่แพง แล้วแถมมีคุณประโยชน์สูงมาก ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองหามาทานดูนะคะ โอเคค่ะ เป็นคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ฝากประโยชน์ของแอปเปิลเอาไว้ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาหาทานดูนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถ สุขภาพดีคุณมีได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้หมอนะคะ สวัสดีค่ะ